สวัสดีครับ NK Thailand นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเดินทางระหว่างนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางในถนนนะครับ ระหว่างหมู่บ้านนะครับ เป็นภาพที่สวยนะครับ อยากเก็บมาฝากท่านผู้ชม NK Thailand ทุกท่านนะครับ นี่เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ แต่ก็มีต้นไม้ครับเรียงรายอยู่สองเอ่อข้างทางนะครับ แล้วก็ถนนที่เราเห็นก็เรียกว่าเหมือนได้ย้อนยุคไปนะครับ นี่คือทางเข้าวัดนะครับ วัดป่าดงเมืองซ้ายนะครับตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือเส้นหน้าวัดนะครับกำลังลัดเลาะไปในเส้นทางของเอ่อหมู่บ้านนะครับ จะมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านโนนเปื่อยนะครับอำเภอกันทรารมย์นะครับ เพื่อนำสิ่งของไปแจกผู้ประสบภัยนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ เห็นธรรมชาตินะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมเส้นทางแบบนี้ก็ไม่ได้เดินทางยาวๆแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเดินทางแบบทางย้อนยุคนะครับ เป็นทางเข้าไร่เข้านาของชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่ทางหลักนะครับ ก็ลัดเลาะตามเส้นทางนะครับ ทางหลักก็อีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เห็นเป็นทางลูกรังนะครับผมก็ได้เพิ่งได้ขับรถยาวๆในเส้นทางแบบนี้นะครับ เป็นถนนลูกรังแต่ก็กว้างนะครับ หลบหลีกได้สะดวกนะครับ ที่เราเห็นฝั่งขวามือก็คือกำแพงวัดนะครับ เป็นวัดป่านะครับ พื้นที่เยอะมากนะครับ หลายร้อยไร่นะครับ ด้านใน ฝั่งซ้ายมือเราก็คือทุ่งนานะครับปีนี้กันทรารมย์ก็ได้รับความเสียหายเยอะนะครับ ในช่วงที่ในหมู่บ้านที่ติดริมแถบแม่น้ำมูลนะครับ ก็จะน้ำท่วมนานกว่าที่อื่นนะครับ เป็นช่วงจังหวะและโอกาสได้มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมกับคณะนะครับนำสิ่งของบริจาคจากครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ผมก็มากับพระนะครับ แล้วก็มีสิ่งของมาจากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ วัดป่าโพธิ์ศรีสุวรรณ วัดป่าสร้างทองนะครับ ร่วมมาบริจาคที่นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มาในนามลูกศิษย์วัดก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็อยากเก็บ บันทึก การเดินทางในครั้งนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับว่าถือว่าไปร่วมบุญด้วยกัน ระยะทางก็ไม่กี่กิโลแต่เราก็ค่อยๆหยอดหลุมไปแล้วครับเพราะว่ามันทำความไวไม่ได้นะครับ ถ้าชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ก็อาจจะมีความชำนาญนะครับ รถก็ได้เสริมแหนบเสริมอะไรก็จะวิ่งได้เร็วกว่านี้นะครับแต่ของเราก็ ขนของหนักด้วยนะครับค่อยๆไต่ไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ถ้าผมมาเองก็ต้องใช้ จี พี เอส อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าจะไปเส้นหลักนะครับ จี พี เอส บางทีก็หลอกนะครับบางทีเจอถนนน้ำท่วมก็ ไม่ได้คำนวณให้เรานะครับไปเจอน้ำท่วมอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ จับ จี พี เอส ไปนี่นะครับโอ้โหถ้าไปกลางคืนนี้อันตรายเลยนะครับเราก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับบางทีเส้นทางเดิมๆแต่บางทีก็มีสิ่งกีดขวางอยู่ เขาไม่ได้บอกเราทุกอย่างนะครับ นี่นะครับเส้นทางลูกรังย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอย่างนี้นะครับ ผมก็เคยใช้เส้นทางแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ในการเดินทางนะครับเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรารมย์นะครับ ซ้ายมือเราจะเห็นเถียงนาของชาวบ้านนะครับ ส่วนมากที่นี่ก็จะทำนานะครับแล้วก็มี สวนหอมกระเทียมนะครับซึ่งตอนนี้ ปลายเดือนตุลาคมก็กำลังเริ่มปลูกนะครับหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็ก็เริ่มปลูกกันอยู่นะครับ หลังเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับดินที่นี่พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นภูเป็นแบบสวน ที่ไม่ได้ทำนานะครับเป็นสวนสูงๆเลยนะครับ แล้วก็ รออากาศรอเวลาจะได้ปลูกหอมนะครับนี่นะครับก็ออกช่วง มกรานะครับปลายปลายธันวามกราก็มีหอมกระเทียมศรีสะเกษแล้วนะครับ เป็นฤดูของหอมเลยหลังจากนี้ไปนะครับประมาณสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆสามเดือน นะครับที่ หอมช่วงช่วงนั้นก็จะราคาถูกนะครับหากเลือกซื้อหอมกระเทียมก็นั่นนะครับช่วงมกราขึ้นไปเลยครับถึงประมาณ มีนานะครับหอมกระเทียมจะถูกนะครับ เตรียมซื้อไว้เป็นปีได้เลยกักตุนไว้เป็นปีกระเทียมศรีสะเกษนี่เก็บได้นานนะครับพื้นที่กันทรารมยางชุมน้อยนี่แหละครับ ราศีสไลนะครับด้วยนะครับ พื้นที่ปลูกหอมแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็วังหินนะครับ บ้านแคนใหญ่นะครับนู่นนะครับ อำเภอเมืองจันทร์นะครับแล้วก็อำเภอพายุนะครับก็ทำหอมกระเทียมกันเยอะกันทรารมอย่างนี้นะครับ เรียกว่ากระจายกระจายตาม อำเภอนะครับยางชุมน้อยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับกับราศีสไลนะครับ ก็วังหินกันทรม ขุขันธ์ก็ปลูกได้เป็นบางพื้นที่นะครับบางหมู่บ้านนะครับ หลายอำเภอที่ศรีสะเกษก็ปลูกหอมกระเทียมกันช่วงนี้แหละครับหลังการเก็บเกี่ยวก็มีบางอำเภอนะครับ หอมกระเทียมนะครับยางชุมน้อยนี่ออกก่อนเลยแล้วก็ วังหินก็จะออกท้ายๆนะครับ เป็นพื้นที่ที่ผมเดินทางมา ตรงนี้นะครับก็เลยได้อยากบรรยายถึงพืชเศรษฐกิจที่นี่นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็น ตรงที่น้ำท่วมแล้วนะครับ จะเข้าสู่บ้านโนนเปื่อยนะครับตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางเราเห็นทุ่งน้ำนะครับข้างหน้าไม่ใช่ทะเลนะครับ เป็น พื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่สนิทนะครับรถไม่สนิทข้าว สัตว์เลี้ยงอย่างนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับข้าวนี้เน่าหมดนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ยังต้องส่งกำลังใจกันต่อไปนะครับหลังจากน้ำลดนะครับปีนี้ก็ เรียกว่าขาดอาชีพหลักไปนะครับ ก็ต้องหาอย่างอื่นทำนะครับมาทดแทนรายได้ที่เสียไปนะครับเรียกว่าคนที่นาเยอะก็ เสียหายไปหลายแสนบาทนะครับคนที่นาน้อยก็หลักหมื่นนะครับ เป็นช่วงจังหวะเวลาแล้วก็ ปีนี้น้ำเยอะจริงๆหลายพื้นที่นะครับก็ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะภาคไหนๆนะครับ ยิ่ง อีสานล่างปีนี้หนักนะครับศรีสะเกษอุบลนะครับ เพราะน้ำมูลเยอะมากนะครับ น้ำมาจากโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ไป สิ้นสุดกันที่อุบลราชธานีนะครับลงแม่น้ำมูลลงแม่น้ำโขงนั่นแหละครับ ครับเราถึงหมู่บ้านที่จะ ลงของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนนะครับเป็นการเดินทาง แล้วก็ประสบการณ์การเดินทางที่ นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังห่างหายแต่ไม่ห่างเหินนะครับสำหรับ NK Thailand ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่รับชมใหม่แล้วก็รับชมเก่านะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะครับเป็นกำลังใจให้กับ NK Thailand ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ